ก็ในส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ potential upside นะครับ คือ BBL เนี่ยผมยังมองว่ามี upside ในการลงทุนมากกว่า แม้ว่าจะมีการปรับประมาณการของ KTB ขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่ upside เนี่ยก็ยังยังมากกว่า
อืม
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าให้น้ำหนักกับ valuation ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
เรื่องของ เอ็น พี แอล เนี่ยผมคิดว่าชนชนกันได้เลยนะครับ เรียกว่าพอร์ตเนี่ยค่อนข้าง clean ทั้งคู่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมยังให้
ครับ
BBL อยู่ก็คือความสามารถในการปรับดอกเบี้ยที่ในกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยเป็นดอกเบี้ยลอยตัวเยอะกว่า ดังนั้นเนี่ยเวลาดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเขาสามารถที่จะเอ่อผลักต้นทุนนะครับให้กับลูกค้าได้ดีกว่านะครับ
อืม
แล้วก็ปีนี้แล้วก็ BBL เองเนี่ยจุดที่เด่นที่สุดเลยก็คือ coverage ratio นะครับ น่าจะเกือบ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหมายความว่าแรงกดดันที่ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดเนี่ย BBL เนี่ยความเสี่ยงต่ำกว่ากลุ่มนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องตั้งสำรองขึ้นมาเยอะนะครับ ก็เลยยังให้แชมป์เนี่ยเป็น
ครับ
BBL แล้วก็รองแชมป์เป็น
ครับ
KTB ไปก่อนนะครับ